นี่จะเอาเราลงมาใช้รอบบ่
ถ้าท่านหมอเพิ่นยังไปอัน
ห้อง
เพิ่นสิว่าแนวใด
ท่านหมอใหญ่
ท่านหมอใหญ่เพิ่นบ่อยู่บ่คือว่าเพิ่นพักเที่ยง
แต่เอาคนเจ็บเข้าก่อนก็บ่ได้บ่เนาะ
เอาคนเจ็บเขาก่อนก็ได้ ก่อนบ่ได้บ่นี่เนาะ ได้อยู่ดอกเพิ่นเปิดประตูได้เด้
จบลงมาจ้ะ
หาหากันหมอก่อนเนาะ หลายเสือ
ท่านหมอเพิ่นอยู่ไสซะ
ไปไปกินข้าวงง
ไปกินข้าวโอ้
อยู่หลุมนี้เขากำลังขึ้นมา
ให้เอาเข้ามาก่อนก็ได้
สิบ่ตากแดดโดนบ่ซบบ่นี่
ไปหมอเจ้า
หมอขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วค่ะแต่เราลงขึ้นมาแล้วก็เราเบิกคนเจ็บถ้าว่าเอาบ่ได้เพิ่นก็แนะนำไปหมอ
ตอนนี้ก็คือว่าถ้า อ่าบัดนี้ตัดภาพมาทางนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก่อนอื่นก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวคำไพเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็ได้มา ขับเอาทางพอตู้ขมันออก จากโรงพยาบาลพี่น้องเอ๋ยหลังจากที่มาเมื่อวานนี้เนาะได้ใส่เลือดไปแล้วสองถุงอาการก็ค่อยดีขึ้นอยู่พี่น้องเอ๋ย แต่ว่างบประมาณก็ ใช้จ่ายไป เบิดแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ก็ คันว่าสินอนต่อก็ ย่านบ่มีงบประมาณที่จะมาจ่ายทางค่าหืดค่ายาหรือว่าทางค่าแพทย์ค่าหมออะไรพี่น้องเอ้ย อาการดีขึ้นก็สิได้เมื่อปรับคืนอยู่บ้านสะก้อนว่าสั้นเป็นจังใดเดียว จึงว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะตัวนี้ ทางประตูขมันก็ไปกวดเบิ่งพยาธิตามแพทย์เพิ่นบ่งมติก็มีแต่ว่ามีเลือดขาวใน ในเลือดหั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าแนวนี้พี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบ ให้เรานี่เมื่อย บอกอะไรกับเมื่อย กิน อาหารหน่อย ก็เลยบ่ค่อยมีเหือมีแห้งหลาย คือสิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ งบประมาณเบิดพี่น้องเอ้ยทางบ่าวไปก็ได้จ้างรถสามล้อได้มาเอามื้อนี้เพราะว่า งบเบิดเด้เนาะเมื่อวานนี้จ่ายไป ก็ สามล้านแปดแสนหกสิบห้าพัน พี่น้องเอ้ย ทางเงินอ้ายเพิ่นให้มาก็สี่ล้านหนึ่งแสน สามสิบพัน แล้วก็ซื้อผลหมากรากไม้หมักเกี้ยงแน่นุ่มนิ่มแน่มากมื้อนี้ก็ ทางบ่าวไผใส่น้ำมันรถห้าสิบพันแล้วก็ซื้อนมมาให้ทางประตูเพิ่น แน่พี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่บ่ได้ให้แต่ค่ารถ สามโลมื้อนี้ เฮ้อฝนก็ ฝนก็ตกได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ มืดครึ้มครึ้มมาตก แข่งฝนมาตั้งแต่พุ่นแหละทาง หนองกูม
ตัวเขา
บัตรมาห้องหมอหนึ่งร้อยเก้าบาทบ่มี ฝนตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สี่โมงเลยพี่น้องยังบ่ได้ เมื่อ มีแต่ถารอประตูเพิ่นลงมาเนาะถารอทางอันลูกเคยลูกเคยกลางเพิ่นมาเอาพี่น้องเอ้ยลูกชายยังบ่เห็นมาจักคนบ่มีไผมาลูกชายฮะ ค่ำเลย โอเคพี่น้อง ไปเบิ่ง นำกันกับบ่าวคำไพ่พี่น้องเพราะว่าหลังจากที่ได้ใส่ยาแล้วก็ได้อัน ใส่เลือดเนาะอาการทางอันประตูนี่ ว่าจะ เป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็รอทางประตูขมันลงมายังบ่ทันลงมาเถื่อพี่น้องเอ้ย พยาธิอันนี้ พยาธิเศรษฐีก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฟอกเลือดนี่ ทางลูกเคยเพิ่นว่ามาสามสี่เทื่อเลย เลือดนี่ถ้าว่า เฮาเอาเลือดน้ำทางหมอนี่ทงหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเอาเลือด ญาติพี่น้องเอาเลือดลูกเลือดเต้านี่คือสิบ่ได้เสีย แพงปานใด คือสิเสียแต่ค่าเมื่อค่าไม้ค่ามือหรือว่า ค่าเพิ่นจับเพิ่นบายนี่ติเนาะแต่อันนี้ถ้าเฮาเอา เอาในเลือดในทางโรงหมอเพิ่นน่ะก็แพงอยู่แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีก็ ถ้าว่ามัน ใช้เลือดแล้วเฮาดีขึ้นเฮามีสุขภาพแข็งแรงก็ถือว่าบ่แพงแต่ว่าถ้าว่าใช้ไปแล้วเฮา บ่มีเหือมีแฮงร่างกายเฮาทรุดลงนี่ก็บ่มีแฮง ก็ถือว่าแพงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เนาะ ตัวนี้ก็ บ่าวไปไปหาสามล้อมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีสองคนหนึงนั่งเมื่อนำทางกัน สามล้อนี่ก็มีแต่คนเจ็บแหละก็กับลูกเคย เพิ่นเท่านั้นเนาะเพราะว่าเรารู้จักมาบ่าวไผก็รู้จัก ทางลูกเพิ่นลูกสาวเพิ่นกลับมารู้จักสองคัน ลูกชายยังบ่เห็นมาพี่น้องเอ้ยมาแต่เมื่อคืนนี้มานอนเผาไว้แล้วก็กลับเมื่อบ่เห็นมาเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็มีแต่ถารอ ตู้ขมันออกมาหาอะไรพี่น้อง เป็นจังไดพ่อเฒ่า เมื่อบ่
ง่ายนะ
เมื่อ ลุงนั่งได้บ่ ยังบ่ได้อยู่ เฮ็ดจังได๋สิได้เมื่อบัดนี้
หาลูกชายมาประกอบ
ถ้าลูกชายมา มืดได้ลูกชายมาเดี๋ยวนี้ยังอยู่บ้านผมยังไม่ได้มา <laughs> มีแต่เอาล่อแล้วมาไก่เนาะ
ที่
ฮะ
โจมใช่มัน
อ๋อก็คือนะ
ลูกชายผู้ได้สิมานะ
คนไหน
ลูกชายหล่าบ่หรือลูกชายกลาง
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ล่ะ
ลูกชายหล่า เอ้าลูกชายหล่าว่าบูท่านเอาเมียนะ
เอาอะไร
โอ้ลูกชายหล่าว่าพี่กุลนะ ถ้าลูกชายมานี่เนาะยันลงบ่ได้บ่บ่มียันผู้บ่มีผู้ช่วยบ่ โอ้
บ่กินยาเอา บ่กินยาถ้าหมอเฮอเอายามาให้กินกินยาเอา
บ่กิน กินแล้วบ่
บ่
โอ้คนไหนเมื่อกินเพื่อน โอ้ขอโทษพี่น้อง นี่มาแล้วใกล้จะฮอดแล้วพี่น้องไปหาฮอดบ้านสีบุญเครื่องว่าสั่นพี่น้อง สามล้อสแกนเลตตัวนี้ ประตูเป็นก็คือสีมีแห้งอยู่หลายเติบอยู่พี่น้องเลยเพราะว่าแต่เมื่อก่อน ตอนมานั่นอาการครับ ตอนนี้แตกต่างกันถือว่า ลาย พอสมควรอยู่พี่น้องเลยเนาะมีแต่ให้ทางประตูคนนี้เศร้าไวๆ หายไวๆกินข้าวหลายๆจึงได้มีเหือมีแห้งอะไร ไม่จะได้ ถ้าว่ากินข้าวบ่ได้ก็มันก็นานมีเหือมีแห้ง ตอนนี้ก็ค่ำตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้น อยู่แถวทางทางแบงอยู่แถวทางสวรรค์ฝนตกแห้งๆพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปฮอดหกหมอหนึ่งร้อยเก้าบ่มี มาฮอดแถวนี้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยฮอดแถวบ้านสีเรื่องนี่บ่มีฝน ฝนตกบ่ทั่ว ผ้าไอดีพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นเว้าอยู่เนาะ ตกตกแต่แถวตลาด มาแถวบ้านนอกฝนตก ญาติเพิ่นได้ปลูกมันบ่ฝนตกให้ทางบ้านนอก โอเคพี่น้องเลยตาม เนื้อแบบ ติดๆพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศแบบสดๆเลยพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมตอนนี้อยู่ที่ทางเลขที่สิบสามใต้ จากเซโนมาหา บ้านพี่เหนือพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันฮอดเด้อเนาะ จังน้อยฮอด อีกบ่โดนคือสิฮอดบ้านพอตู้ขมัน งมหน่อยพี่น้องเลยก็เลยก็เลยอันจ้าง สามล้อ <laughs> งูเปิด เพราะว่าทั้งไอ้เพิ่นฝากมากะ สองร้อยแล้วก็ค่าใช้จ่ายใส่ค่ายาค่าอย่างแน่เนาะ ซื้อนมซื้ออย่างแม่ไปให้แล้วต้อนพอตู้แน่แล้วก็ ลำบากไปเที่ยวมาแน่เอาใส่น้ำมันแน่เทื่อหาซิปเทื่อเช้าพี่น้องมาสองมื้อ มันแพงน้ำเลือดพี่น้องเอ้ยใส่เลือดแพง เลือดสองถุงอ่ะตกอยู่สองล้าน สี่แสน เลย บ่ได้รวมค่าก่อนนอน หมอแล้วก็ เรื่อง ตรวจนั่นตรวจนี่นั่นนั่นนี่เรื่องวัดแทกหัวจอกหัวใจโอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไล่ตัวนั้นเนาะ ส่วนที่ ออกมา จากหมอนี่ก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นนอนเพิ่นหลายไปใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวไผบ่ได้อยู่ใน ช่วงที่เพิ่นออกมาเพราะว่าเป็นลูกสาวของเพิ่นเป็นคนจ่ายเพราะว่า เงินก็อ้ายเพิ่นได้โอนมาให้ เป็นรายชื่อของเราเมื่อวานนี้ อ่ะบัดนี้พี่น้องฮอดทางแว่เขาแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดทางบัดนี้คือข้างคือข้างได้บัดนี้ฮะ อึ๊บโอ้ ทางมันออกบ้านนากับแบบนี้แท้พี่น้องเอ้ยจะโดจะดงนี่ฮะ แอวจะส่งเบิดตัวห่อน อึ๊บ ถ้าว่าภาพมันแบบลายหรือว่ามันบ่ มุนนิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเพราะว่า ขับรถอยู่เนาะ หรือว่าอาจจะบ่ได้ยินเสียงดังฟังชัดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ผู้เบิ่งผู้ชมหั่นแหละทุกท่านนั่นแหละ ตอนนี้ก็มาพักฟื้นอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่างบประมาณ ก็บ่หลายเนาะถ้าว่า จะนอนอยู่ห้องหมอนี่เฮาต้องเว้าถึงค่าใช้จ่ายเรื่องหืดเรื่องยาก็ ก็เลยก็เรื่องปัจจัยแหละพี่น้องเอ้ยเรื่องเงินเรื่องคำอะไรเนาะ อ่าเพิ่นก็ซอยพอแต่ อยู่ซอยเท่าที่จะซอยได้ว่าซั่นเนาะที่ ถ้าว่าจะไปนอนต่ออีกจังใดก็ต้องได้เว้ากันอีกเทื่อนึงก่อนว่าซั่น มีแต่เอาทางเราเฒ่าเพิ่นมาอยู่บ้านซะก่อนเพราะเพิ่นก็อาการดีขึ้นหลายเติบอยู่พี่น้องต่างกันกับเมื่อวานนี่หลายอยู่ โอ้โห ทางนี่สุดยอดเลยเนี่ย เป็นดง ตับตับ
มาแล้วลูก มาแล้วเรียกแม่แล้ว
อ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยยังระยะสิบเมตร สิบเมตรสุดท้ายบัด เพราะว่าทางฟ้าก็มืดมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนจะตกกับโอ้โหเนาะ อะไรก็ มาฮอดบ้านเพื่อนแล้วก็ยังดี อยู่ได้เนาะ โอเคพี่น้องบัดนี้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวไทยก็จะได้ไปรอถ่ายอยู่ทางบ้านสักก่อนเด้อ โอ้โหพี่น้องเฮางุ่งงุ่งงุ่งกว่าฉัน จึกบัดนี้ มาฮอดแล้วพี่น้อง ใช่ ใช่ลูกชายเพิ่นพี่กุลเมื่อเลยบ่ ผมเมื่อคือเห็นเราทันมาบ่มีแต่ มีแต่อู้เมาคือเจ้าเอาออกมาแหละ
แล้วบอกไว้อยู่ได้บ่
ชมอันโจมมาโลดนาย โจมมาคืออันเจ้าออกมาหามาป่านนี้มาป่านนี้ มาสอบพี่ไอ้ มาฮอดบ้านไปที่เรียบร้อยป่านนี้ ยิ้มไปเป้ยป่านนี้ โดยโอเคฮอดแล้วขอบใจด้วยลุง โดยโดย
ใจละลาย
มาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้ฮะ มาทางนี้บ่มีฮอดผลบัดนี้ ตกแต่บนตกนี่ฮะ ไม่เป็นจังได นึกว่าสินั่งเว้านั่งโอ้นั่งล้มกันก่อนนั่งแอนกันก่อนเป็นจังไดพ่อเฒ่า
ตั้งโต้บ่ได้
ฮะ
ตั้งโต้บ่ได้
นั่งบ่ได้ เฮ้ย ว่าสินั่งเว้านั่งแอนกันก่อนจังหน่อยวะ ถึงสิเมื่อวะบัดนี้สิได้เมื่อป้าแล้วบัดนี้ บ่นั่งเว้านั่งล้มนำมันมืดฟ้ามืดฝนแน่มือใหม่พอแล้วเฮาสิมาอย่าใหม่เด้อ เฮาเมื่อก่อนเด้อ
มันมีแห้งมีเหงื่ออยู่นะ
โดยซอยไว้เด้อพ่อเฒ่า กินข้าวหลายๆ
ยาดีๆไป
ให้เช้าไว้หายไว้ญาติโรคาเป็นหยังเป็นหยังกะ ให้ดีให้เช้า แน่นบุดีก็ให้ไปน้ำปีเก่าพูดแหละ
มันเอาโต้นี่นะบ่ได้เลย
นั่งบ่ได้ กินข้าว กินหน่อยก็กินดูเอาเดียวก็นั่งได้ดอก มีแต่ภรรยากินข้าวอันแหละ บ่ได้มีบ่อนเจ็บติเดี๋ยวนี้ บ่ได้มีบ่อนเจ็บเนาะ นี่ก็ดีขึ้นเด้ฮะ เรายังเว้าได้อยู่นี่
ยัง มันยัง